ดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันเนาะว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรดีๆ จะเกิดขึ้นกับชีวิตทุกคนหรือเปล่าเนาะ เรามาดูกันนะคะ ถ้าเจอพลังงานดีๆ ก็ขอให้ทุกคนรับไว้นะคะ เรามาดูเป็นแนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะคะ คิดให้รอบคอบนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นยายขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยาย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามยาย ยายขอบคุณมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันนะว่าพลังของเราเป็นยังไง โอ้โห หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญ เป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าตอนนี้คุณ มี พลังงานที่ดี ในชีวิตมากๆเลย สำหรับตัวคุณนะคะ คิดเงินได้เงินนะคะ คิดทองได้ทอง คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ ยายขออวยพรให้ เรามาดูสภาพแวดล้อมต่อไปนะคะ ช่วงนี้พลังงานของคุณมาเต็มเปี่ยมเลยค่ะ โอ้โห เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานแห่ง ความโชคดีนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ ช่วงนี้เขาคิดอ่านทำการ อะไรก็แล้วแต่ขอให้ วางแผนให้ดีๆเลยนะคะ ช่วงนี้คิดให้รอบคอบมองการไกลนะคะ ขอ ความหวังที่คิดไว้ <coughs> เป็นความหวังที่หลายเรื่องที่คุณอยากจะทำนะคะ ใช้เซนส์และดุลพินิจของคุณนะคะ ปิดตาอยู่นะคะ ต้องใช้เซนส์และดุลพินิจของคุณในการที่จะปลดล็อกตัวเองว่าจะไปทางไหนการเดิน เกมชีวิตของคุณตอนนี้ จะเดินไปแบบใดนะคะ ใช้ดุลพินิจให้มากๆ คิดให้รอบคอบนะคะ โอ้โห นำพาซึ่งความ มั่งมีนะคะ มั่งมีเงินทองนะคะ 9เหรียญนี้คือว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง นะคะ คุณสามารถทำคิดอะไรก็แล้วแต่ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณเก่งมากโดยที่ไม่ได้พึ่งพาคนอื่นเลยนะ นี่คือภาวะแวดล้อมของคุณเป็นคนมองการไกล การมองการไกลของคุณจะทำให้นำพาไปซึ่งความสำเร็จ นะคะ ถึงมันจะเป็นงานยากคุณนี่ สุดยอดเลย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ การมองการไกลของคุณแต่สามารถพาคุณไป สู่ความอุดมสมบูรณ์ได้นะคะ <coughs> เรามาดูกันต่อไปนะคะ โอ้โห ราชินีถ้วย ทุกอย่างเกิดมาตอนนี้ช่วงนี้เวลานี้เป็นโอกาสของคุณนะคะที่จะอนาคตจะมีความมั่งมีอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะนี่ยายอ่านตามหน้าไพ่นะคะ เรามาดูที่ว่าปัญหาอะไรที่เราพอจะแก้ไขได้บ้างหรืออะไรได้บ้างนะคะปัญหาทุกอย่างจบนะคะจบแล้วยังมี ทางออกด้วยนะคะมีสิ่งดีๆ เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆมาชี้ทางออกให้คุณอีกต่างหากมีทางเดินให้คุณต่อไปอีกต่างหากนะปัญหาของคุณทุกอย่างจะจบลงด้วยดีนะคะตอนช่วงนี้นะคะเรามาดูว่าภาวะต่อไปเป็นยังไง โอ้โหการดำเนินชีวิตของคุณต่อไป คุณต้องค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนอย่างระมัดระวังแล้วคุณจะกำเงินไว้ อยู่ในอกของคุณเลยนะคะนี่คือภาวะแวดล้อมของคุณนะคะจะนำพาไปสู่ความมั่งมีอุดมสมบูรณ์ ตัวคุณตอนนี้ดวงกำลังเปิดดวงกำลังเปิดนะคะ ในความคิดของคุณลองมาดูความคิดช่วงนี้สิว่าจะพาคุณไปแบบแนวใด โอ้โหอัศวินเหรียญอัศวินดาบ การต่อสู้ของคุณความคิดของคุณนี้สู้ใจขาดดิ้นขอนับถือในความเก่งกาจของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ขอให้คุณประสบความสำเร็จดังที่ไพ่ได้เกิดขึ้นนะคะได้ออกมาให้เห็นเลยนะคะ คุณสามารถฟันฝ่าไปได้ด้วยตัวของคุณเองบทสรุป ความสุขสมหวังนะคะความสุขสมหวังที่คุณจะได้มานี้ ขออย่างเดียวขอให้คุณระมัดระวังเวลาคุณจะ ไปไหนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ระมัดระวังเมื่อเรามีความสุขแล้วเราก็ต้องระวังและเซฟตัวเองด้วยนะคะ อาจจะไม่ยิ่งใหญ่อาจจะไม่มากมายเหมือนคนอื่นเขาในความสำเร็จบางคนไม่เท่ากัน นะคะ ยายขอให้ระมัดระวัง ในการใช้ชีวิตต่อไปในภายภาคหน้านะคะเมื่อได้เงินก้อนหนึ่งมาแล้วหรือได้สิ่งที่คุณพอใจมาแล้วขอให้ระมัดระวังและรักษามันไว้นะคะความสุขจะคงอยู่กับคุณนะคะเพราะช่วงนี้ดวงคุณเปิดมากเลยค่ะไพ่สองใบนี้คือสำคัญมากตัวคุณนะคะนี่คืออนาคตนะคะ ฉะนั้น สิ่งแวดล้อมทุกอย่างเป็นใจ เป็นใจเลยนะคะเนี่ยสิ่งแวดล้อมคือเงินเกิดขึ้น ขอให้คุณ <coughs> ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ กับสิ่งที่คุณได้ต่อสู้และฟันฝ่ามา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกอย่างการใช้ชีวิตขอให้ทุกคนอยู่ด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าโลกสมัยนี้มันน่ากลัวนะคะ ยายยังเจอเลยนะคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่ออะไรเงี้ย เราก็ต้องระวังตัวเองนะคะ ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ ขอบคุณ1ไลค์ยายก็มีความสุขแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามาดูคลิปยาย สวัสดีค่ะ